สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันโดนครูบิด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาสิ แน่จริงก็มาสิ โหที่รัก อย่าเก่งแต่ปาก เฮ้ย นี่คุณก็พูดแรงไปปะ ไม่ฝึกละ นอยจัดเลยอะโอ้นอยอะพูดอย่างงี้ฉันมีนอยโอที่รัก ขอโทษครับ นอยคนน่ะ ดูดิ พูดดูถูกคนอื่นน่ะ เสียความรู้สึกอะนอยมากๆเลย ง้อด้วย โอ้คุณ เชอะเมื่อไหร่กลับบ้านนะ นี่แค่มาบ้านเกิดฉันเฉยๆนะ กลับบ้านไปอ่ะ ฉันเอาคุณตายแน่ โอ้โทษค่ะ เฮ้ยลืมบอกแม่เลยว่าพรุ่งนี้เดินทางไกลแล้วก็ค้างคืนที่โรงเรียน ไม่ด่วนเข้าบ้านเลยเร็วจัง ปกติจะอยู่ฝึกซ้อมถึงตี 1ไม่ก็ตี 2นี่แค่2 ทุ่มเอง แม่ ไม่ไปซ้อมเหรอคะ ซ้อมสิลูก แม่แค่นอยพ่อเฉยๆนะ คือว่าพรุ่งนี้เดินทางไกลแล้วก็เข้าค่ายนะแม่ เข้าค่ายพักแรมเหรอจ๊ะ แม่ให้นะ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 นานๆทีหนูจะได้เข้าค่ายพักแรมมาอยู่กับเพื่อน ไม่ให้ อันตรายเกินไป ลูกยังดูแลตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวแม่จะสอนฝึกค่อยอายุ 12 ปีก่อน แม่จะค่อยฝึกลูกเล่นดาบนี้ พกมีดดาบเล็กๆ พกมีดอะไปโรงเรียนทุกวันเผื่อมีใครมารังแกลูก ลูกจะได้ไส้มันเลย โหแม่น้ำมันก็อันตรายเกิน แค่รู้จักป้องกันตัวเฉยๆก็พอละมั้งไม่ต้องเล่นถึงมงถึงมีดหรอก ป้องกันตัวหนูก็ป้องกันได้อยู่นะหนูก็แค่เล่นแม่ก็เคยฝึกหนูไปอยู่หมวด AU ไปฝึกหนูที่เกาหลีนี่คะใช่ไหมส่งหนูไปฝึกที่เกาหลีอะที่มันป้องกันตัวใช่ใช่ใช่หนูก็ป้องกันได้ ไม่เห็นเป็นไรเลยผู้ชายตัวสูงๆอะก็จัดการได้หมดแหละ แม่ไม่อนุญาตให้ไปทางนั้นแหละ ปีที่แล้วแม่ก็ไม่ให้หนูไป ปีนี้จะไม่ให้หนูไปอีกแล้วหรอเฮ้ยแม่ไม่อยากให้ลูกไปมันอันตรายเกินไป ไม่รู้ว่าครูจะดูแลครบถ้วนหรือเปล่า ไม่เห็นหรอที่ครูที่ออกข่าวกันขยมขยมอ่ะ ที่เด็กไปเล่นแถวใกล้ๆกองไฟอ่ะ ไม่เห็นหรือไง ไม่กลัวหรอ โรงเรียนก็ไม่น่าจะมีผีนะ แม่ สมัยนี้ละ ผีเผลออะไรอีก แต่ว่าสมัยนี้ก็มีผีนะลูก อย่าพูดเถอะกลัว ไม่ แม่ไม่อนุญาตอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ให้ไปนะแม่นะนะนะครั้งนี้ละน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 ะปิ๊ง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 ไม่ต้องมาส่งสายตาอ้อนวอนให้แม่เลยนะ แม่ยังไงแม่ก็ไม่มีทางให้ลูกไปเด็ดขาด แม่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย เพื่อนก ได้หาว่าหนูติดแม่อะ หนูเป็นเด็กขี้แง ใครพูดเดี๋ยวแม่ไปจัดการเองหนูพูดเองนั่นแหละค่ะเอา อ่ะก็ได้ก็ได้แม่ให้ไปค้างคืนด้วย เย้แม่น่ารักที่สุดเลยหนูรักแม่นะคะ เออมารักทุกปอตอนนี้แหละแม่ก็ออกไปฝึกได้แล้ว เดี๋ยวก็ ย่ามาเห็นย่าดุเด้อ เออเดี๋ยวแม่ก็ไปตอนนี้แหละลูก เย้ได้ไปสักที เย้ ปีที่แล้วไม่ได้ไปปีนี้ฉันได้ไปเย้เพื่อนจะได้มาหาว่าฉันไม่ติดแม่อีกแล้วตั้งท่าดีๆให้มันแมนๆหน่อยได้ไหม รู้อยู่ ฉันตั้งท่าฉันก็ตั้งท่านี้มาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นอะไรฉันเลยวันนี้อ่ะดูเด้อแซวเล่นเฉยๆ คนนี่ก็จริงจังเลยเนาะ ตื้อดื้อเฮ้ครูส่งอะไรมาแม่ ไหนไหนแม่ดูสิแม่ฝึกไปเถอะเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟัง อ่ะ ครูบอกว่า อะไรอ่ะงานเข้าค่ายปีนี้งดเหรอ ครูบิดอ่ะพอแม่อนุญาตให้ไปแล้วดูโดครูก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยบิดตลอดเลยอ่ะ อะไรนะลูกครูบิดอ่ะแม่ บิดยังไงจ๊ะ ปีที่แล้วเพื่อนๆได้ไปปีนี้อ่ะ ได้ไปแต่ไม่ได้ขนอนค้างคืนเย้ ดีใจด้วยนะลูกแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง อะไรอ่ะครูก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอุ้ย ฉันจะพิมพ์ไปเลยนะครูบิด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 นักเรียนพอหนูได้ไปแล้วครูก็ชอบบิดอะอย่างนี้อ่ะ อุ้ยไม่ไปแล้วเดินทางไกลหนูขออยู่บ้านดีกว่า ครูชอบบิด นักบิดประจำประเทศเลยครูนี่แหละผอ.สั่งครูมาจ้าผอ.ตัวดีเลยเชอะงอนเล่าอุตส่าห์ได้ไปสุดท้ายก็ไม่ได้ไปสุดท้ายยกเลิกการนอนค้างคืนซะ โมโห เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายว้าว ดีแล้วลูกจะได้ไม่ต้อง คุณก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงลูก นั่นสิ